ถ้าเธอเป็นทะเล ฉันคงเป็นปลา เพราะอยากว่ายเข้าหาเธอทุกวัน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย ฝนตกโปยโปย นกน้อยนอนรัง ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ เนื้อเก่าเก่าสวยสวยมันมันเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งเลยครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ ด้านหลัง ตอกโค้ดภาษาจีนครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ แน่นแน่นนุ่มๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระพุทธครับ หินแก้วครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำแก่งแก่งเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับ เมืองพิจิตรครับเมืองชาละวันครับ เลี่ยมก่อเปิดหน้าเปิดหลังครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อผงอมเขียวครับ ออกเขียวก้านมะลิเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ สองร้อยบาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ ข้างข้างอู่ครับ เนื้อดินเก่าครับ เก่าเก่าค่ำค่ำมันมันเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รักเก่าเก่ามันมันเลยครับ สะดือจุนเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเลยครับมาพร้อมตลับ อันสวยงามครับ ราหูครับพระราหูอมจันทร์ครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำแก่งแก่งเลยครับ อยู่ในตลับสแตนเลสครับ พร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ หลังรูปหัวใจครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ สมเด็จครับ หลังพระปิดตาครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยคมครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับมาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าครับกับดำเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเปียกทองคำครับ ใส่ตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เก่าสภาพใช้ครับเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระรอดเนื้อดินครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ พระรอดเมืองลำพูนครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับลงรักปิดทองครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับเลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมคมมันมันเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆครับเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังภาษาจีนครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ สองร้อยบาทครับก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นปั๊มเตารีดครับ หลวงพ่อทวดครับ ต่อโค้ดครับเลขเก้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆร้อนๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่สองครับ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามครับ เนื้อเปียกทองคำครับ หรือจะเป็นทองคำครับ พระดีครับ เมืองคนดุครับ เพชรบุรีครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับ อาจารโลครับ เหรียญเนื้ออันปาก้าครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ช่องพระเครื่องมหาชนครับ ขอบคุณครับ